สวัสดีค่ะ พบกับช่อง touchURheart นะคะ สัมผัสหัวใจของคุณได้ที่ช่องนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในเดือนมกราคม 2567 นะคะ อาจจะตรงกับท่านใดหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ แต่ถ้าเข้ามารับชมแล้วก็คงจะมีภาพรวมหรือแนวทางว่างๆให้ไปประกอบเรื่องการตัดสินใจนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะทำจิตให้เป็นสมาธิค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้สิ่งที่รับรู้เป็นจริงทุกประการ หากมีเรื่องใดๆที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคก็ขอให้ไพ่ บอกวิธีแก้ไขที่ถูกต้อง อธิษฐานจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูไพ่ทั้ง 12 ใบ 12 เรื่องราวของชาวลัคนาราศีธนูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณเอง การเงิน เพื่อน บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ ลูกลูกน้องบริวารหรือปัญหาที่คุณต้องแก้ คนรักคู่ครองหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ นะ สุขภาพ ร่างกาย ผู้ใหญ่ การงาน รวมถึงโชคลาภและสิ่งที่คุณเก็บไว้ในใจ สิ่งที่คุณกังวลใจที่ไม่มีใครรู้นะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฟังกัน เราจะเริ่มนะคะ จากไพ่ใบแรกเนี่ยก็จะเป็น ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูกันนะคะ คุณได้ไพ่สี่ถ้วย ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของการปวดท้อง แล้วก็เกี่ยวกับอาหารไม่ย่อยนะคะ ระบบขับถ่ายอะไรแล้วแต่นะ รอเวลารอการแก้ไขกับอีกอย่างหนึ่งอะค่ะคุณอาจจะรอโอกาสดีๆเห็นไหมคะ ฝนตกแล้วน้ำกำลังจะเต็มถ้วยละนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอเวลารอการแก้ไขเหมือนชาวราศีธนูเนี่ยกำลังจะปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่าง หรือบางทีคุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณ ได้ส่งสมัครงานไปอาจจะรอเวลาแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ส่วนใบที่2มาดูการเงินของชาวลัคนาราศีธนูบอกเรื่องของ การเงินนะคะ คุณได้ไพ่พระราชาถือถ้วยนะเป็นเรื่องของการเงินของคุณอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลผู้ใหญ่ หรือการเงินของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการเก็บไว้เพื่อความสุขของคุณเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะเงินที่เก็บไว้อยากเอากลับมาเพื่อ ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเอง เป็นไปได้คุณอาจจะเอาเงินที่คุณเก็บไว้มาซื้อเรื่องของ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือรถใหม่ก็เป็นไปได้นะคะมีเรื่องของการนำเงินมาแปลให้เป็นความสะดวกสบายหรือไปท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใบที่3เรามาดูกันว่าเพื่อนฝูงของคุณเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนหรือการติดต่อคุณได้ไพ่ The World นั่นเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อน ก็ได้นะคะ หรือในคุณอาจจะมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ แล้วมีการติดต่อกันคิดถึงกัน นอกนั้นอาจจะมีการชวนกันนะถ้าคุณไม่ไปเที่ยวเขาก็จะมาหาคุณ แบบนี้เป็นไปได้นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าไพ่ใบที่2พอย้อนไปเนี่ยคุณอยากจะใช้เงินเพื่อความสะดวกสบายก็อาจจะเป็นด้วยของไพ่ที่เชื่อมกันตรงนี้นะคะส่วนใบต่อมาเลยค่ะจะเป็นเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงสำนักงานด้วยนะคะคุณได้ไพ่เดอะสตาร์เพราะฉะนั้นที่บ้านคุณ หรือความเป็นอยู่ในบ้านคุณคุณมักจะเป็นที่รักของคนในบ้านถ้าเป็นที่ทำงานคุณก็จะเป็นที่รักของคนที่ทำงานเช่นกันว่านะเดอะสตาร์คุณมีความโดดเด่น คุณมี ความน่ารักให้คนรอบตัวเนี่ยดึงดูดเข้ามาหาคุณได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นอะไรที่รักคุณคุณจะเป็นลูกรักคุณพ่อคุณแม่เองจะขออะไรจะใช้จ่ายอะไรก็ดูจะง่ายไปหมดนะคะ แล้วก็บ้านที่คุณอยู่น่ะมักมีคนไปมาหาสู่บ่อยๆมาจัดเลี้ยงมาทานข้าวมาอะไรกันอยู่เป็นประจำนะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารหรือลูกน้องในช่วงนี้ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณอาจจะอยากออกไปเที่ยวไปต่างถิ่นแดนไกลแต่ถ้าเป็นลูกน้องลูกน้องคุณอาจจะมีความสุขกับการได้ทำงานออกนอกสถานที่ นะคะแล้วก็ชอบในเรื่องของการเสี่ยงงานใหม่ๆได้รับมอบหมายใหม่ๆลูกน้องคุณอาจจะมีเรื่องของความ เพลิดเพลินในเรื่องของการเดินทางออกงานนอกสถานที่เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามคุณก็ต้องคอยเฝ้าดูนะเฝ้าดูคอยฟังข่าวของเขาเหมือนไพ่ใบแรกค่ะรอคอยนะเฝ้าดูรอข่าวแล้วก็ดูเรื่องของผลงานของเขาที่ออกไปทำด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการช่วยกันแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ลูกคุณอาจจะประมาณอยากไปท่องเที่ยวต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดกับเพื่อนๆนะแล้วก็รถรามาใช้ต้องคอยดูนะคะอาจจะมีปัญหาให้ได้ต้องซ่อมกันนะคะต้องซ่อมต้องปรับเปลี่ยนอะไหล่เครื่องยนต์นะคะ ต่อมาในเรื่องของปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไขนะคะ ในไพ่เนี่ยคุณได้ไพ่อัศวินขี่ม้า นะอัศวินขี่ม้าถือถ้วยมาเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมาช่วยคุณแก้ปัญหานะคะในทุกๆเรื่องที่คุณมีอยู่แล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นอันนี้กับอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีปัญหากับผู้ชายบางคนที่แต่งตัวสำอางนะคะรสนิยมสูงก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะเขาคนนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายในเรื่องของการที่จะต้องทำ ปัญหาให้คุณปวดหัวแต่ถ้าอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่ใช่เขาคนนั้นอาจจะมาช่วยทำให้ปัญหาของคุณผ่านไปได้ด้วยเช่นกันนะคะต่อมาค่ะเรามาดูเรื่องของคนรักคู่ครองกันบ้าง ในตำแหน่งคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วน หรือคนที่กำลังคุยนะคุณได้ไพ่1เหรียญนั่นหมายความว่า เขากำลังมีเรื่องของความโชคดีเรื่องของการเงิน นะมีโชคลาภมีการเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ดีใจนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะมีเชื่อมมาถึงคุณมาช่วยเหลือคุณมาลงทุนหรืออาจจะใช้เงินก้อนนี้พาคุณไปเที่ยวพักผ่อน นะให้สบายใจนะให้คุณผ่อนคลายจากในเรื่องของงานหรือมีความสุขไปเที่ยวมีพลังงานดีๆตั้งแต่ต้นปีเลยโดยที่เขาก็จะ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูเรื่องของสุขภาพของคุณกันบ้างนะสุขภาพการเจ็บป่วยก็บอกว่าคุณอาจจะอึดอัดนะอึดอัดกับในสุขภาพร่างกายมีความขัดแย้งว่าเอ๊ะเป็นโรคนี้หรือไม่เป็นโรคนี้ยังไงก็ตามนะคะถ้าได้ไพ่ตรงเนี้ยมันมีความไม่แน่ไม่นอนงัดข้อกันอยู่ตรงนี้ให้คุณตรวจสุขภาพประจำปีดูนะคะตั้งแต่ต้นปีเลยอาจจะมีเรื่องของ ช่องทางการดูแลรักษาหรือคุณอาจจะไม่เป็นเพื่อที่คุณจะไม่ต้องมากังวลใจว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้หรือไม่นะคะวิธีที่ดีที่สุดก็คือตรวจหาสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บหรือถ้าไม่ใช่ในตำแหน่งนี้ก็คือให้คุณตรวจสุขภาพประจำปีไปเลยเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดนะคะ ตำแหน่งต่อมาเรามาดูเรื่องของเจ้านายกันบ้างบอกคุณได้เจ้านายที่เก่งมากๆเลยนะได้ไพ่ The Hermit ก็คือเก่งแล้วก็นิ่ง นะมีวิชาความรู้มากมายทุกเรื่องเจ้านายคุณก็เป็นหนอนหนังสือเป็นแหล่งความรู้ดีๆนั่นเองนะคะแต่ก็ไม่ค่อยจะได้ออกมา action อะไรนักนอกจากมีคนมาปรึกษาขอความช่วยเหลือนะคะบางครั้งคุณอาจจะมองว่าเจ้านายคุณทำอะไรช้าไม่ใช่หรอกค่ะเขาวางแผนงานต่างๆไว้ทั้งหมดแล้วนะคะหรือว่าวิธีการแก้ปัญหานะเขารู้ละ อาจจะเป็นคนที่รอให้คนมาบอกรอให้คนมาขอความช่วยเหลือก็เป็นได้นะคะในเรื่องของเจ้านายถือว่าคุณได้เจ้านายที่เก่ง นะคะมีความรู้มีความสามารถนั้นถ้าคุณมีปัญหาใดๆที่คุณแก้ไม่ได้แก้ไม่ออกนะคุณก็สามารถปรึกษาเจ้านายของคุณได้เลยนะคะหรือถ้าไม่ใช่เจ้านายก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่คนเคารพนับถือหากคุณเป็นเจ้าของกิจการเองอ่ะ ก็จะมี ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ มาดูเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้าง เรื่องของการงานเลยคุณได้ไพ่พระเขาบอกว่าเรื่องของการงานเนี่ยคุณเป็นคนสุขุมรอบคอบแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะยามใดที่ติดขัดนะเจ้าที่เทวดาที่ที่ทำงานคุณหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็ที่บ้านจะช่วยคุณผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะแล้วคุณก็จะผ่านทุกๆเรื่องได้ด้วยนี่แหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญที่คุณทำมานั่นเองนะคะ มาดูเรื่องของโชคลาภลาภะกันบ้างคุณได้ไพ่1ถ้วยก็บอกว่าถ้ามีเรื่องของโชคลาภลาภะคุณมีให้ดีใจคุณมีให้สุขใจเลยนะคะก็คือว่าถ้าเป็นโชคลาภนะคุณก็มีความสุขเลยแหละแต่ถ้าเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานคุณได้ตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหญ่ที่คุณมีความสุขแล้วเป็น อะไรที่คุณรอคอยมานะคะคุณก็จะได้เช่นกันนะคะ เรามาดูในตำแหน่งสุดท้ายเรื่องของความกังวลใจ เรื่องความลับความในใจของคุณนะคะก็คือ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณน่ะอยากจะตัดสินใจอะไรไปอย่างรวดเร็วว่องไว นะคะอยากตัดสินใจทันทีแต่คุณก็เงียบไว้ไม่ได้บอกใครเพราะฉะนั้นอันนี้นะคุณอาจจะเป็นเบื้องหลังความสำเร็จ ของใครหลายๆคนหรือคุณกำลังอาจจะอยากตัดสินใจอะไรแบบด่วนๆไวแต่ก็ยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนแต่ลึกๆก็คือมีเรื่องของความอึดอัดในบางเรื่องนะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้หรือเป็นไปได้ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะแล้วก็รอข่าวสารรอข่าวคราว จากสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะได้นะคะเพราะนั้นอันนี้นะคะ ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบด่วนๆไวๆก็ได้จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นการงานการเงิน หรือเรื่องของความรักก็ได้นะคะที่คุณรอคอยนะเป็นความในใจที่คุณอยากให้เขาตอบกลับมาเร็วๆก็รอสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในไพ่บทสรุปตรงนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้าง ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะบอกว่าในเรื่องของเด็กถือถ้วยเป็นเรื่องของการรอโอกาสคุณเห็นไหมคะว่าเป็นผู้หญิงอยู่ในน้ำแล้วมีปลาวนไปเวียนมาก็บอกเนี่ยรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะดีๆนะคะแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่คุณคิดไว้เนี่ยในใจคุณนี่คุณคิดไว้หลายเรื่องมากมายเลยก็ให้รอคอยโอกาสดีๆก็จะเวียนมาให้คุณได้เลือกนะคะ ส่วนใบที่สองเลยนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ6เหรียญคุณเห็นไหมคะว่ามีดอกกุหลาบเนี่ยกระจายกระจายกระจายอยู่เลยเป็นในเรื่องของ6เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ให้สะดวกสบายมากขึ้นนะกับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงเรื่องของการให้คุณไปทำบุญบริจาคเพราะเราจะเห็นในเรื่องของทั้งไพ่พระและไพ่ฤาษีขึ้นมานะคะในตำแหน่งนี้ถ้าได้ไพ่2ใบเนี้ยถ้าคุณมีโอกาสได้ไปทำบุญไปชำระหนี้สงฆ์ที่วัดก็ได้ค่ะจะช่วยให้ในเรื่องของการงานหรือปัญหาที่คุณติดขัดในนี้ผ่านพ้นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่3กันนะคะไพ่ใบที่3เลย อีกใบนึงนะคะ คุณได้ไพ่1ถ้วยเลย เห็นไหมคะว่าพลังงานดีเหมือนกันเลยในเรื่องของลาภะโชคลาภอะค่ะ คุณได้ไพ่1ถ้วย นี่เลยค่ะ ใบนี้เลย คุณได้ไพ่2ใบเนี้ยเป็นพลังงานเดียวกันเลย นั่นหมายความว่าคุณจะต้องใช้สติแก้ปัญหาปรึกษาคนให้ถูก แล้วก็ขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วตรงนี้เห็นไหมคะว่าไพ่แสดงออกมาเลยว่าแล้วคุณก็จะมีความสุขนะคะ ก็ให้คุณอดทนนะ แล้วก็รอคอยแล้วก็ยับยั้งชั่งใจให้ดี เกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็มั่นใจว่าคุณจะมีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินหรือความรักก็ตามนะคะ แต่มันจะมีปัญหาให้คุณได้แก้ซะก่อน โอเค ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง การเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ใบแรกเลยค่ะ บอกว่าให้บูชา นะพระประจำวันเกิด เพราะนั้นพระประจำวันเกิดของเราเนี่ยค่ะ บางท่านก็จะมีที่บ้าน ถ้าบางท่านไม่มีนะคะ มีโอกาสไปวัดก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันตัวเองนะ เกิดวันไหนเติมวันนั้นเลยค่ะ โดยเริ่มต้นการเติมน้ำมันพระประจำวันเนี่ยเติมจากวันของตัวเองไล่ไปก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาจบด้วย วันอื่นๆนะ บางท่านก็ไปเติมตั้งแต่วันอื่นเลยก็เติมตัวเราเป็นหลักก่อนนะ เพื่อเพิ่มของพลังธาตุไฟ เพิ่มความแข็งแรง เพิ่มความสว่างไสวให้กับดวงชะตาของตัวเองนะคะ อันที่สองนะคะ ให้ถวายน้ำที่ห้องพระหิ้งพระหรือถ้าบางท่านอยู่คอนโด อาจจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ที่วางไว้มีวัตถุมงคลนะ มีเทพทั้งหลายก็ถวายน้ำไปนะคะ1แก้ว บางท่านบอกไม่มีเวลาเลยต้องรีบไปทำงานนะ ต้องหาขวดหาแก้วบางท่านก็ทิ้งไว้จนแห้ง เราใช้วิธีแบบนี้ค่ะ จะมีน้ำขายที่เป็นแพ็คเป็นแก้วเล็กๆ เราไปซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็วันไหนนะ ถวายวันไหนดี วันที่เราอยากถวายนั่นแหละค่ะ วันนั้นจะทำให้เราได้บุญ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันตัววันพระวันโกน เดี๋ยวพอลืมแล้วก็จะรู้สึกว่าเครียดไม่ได้บุญ วันนี้แหละค่ะ น้ำที่เราวางไว้ วันนี้อยากถวายน้ำพระคุณก็เอาหลอดมาแล้วก็นะคะ ก็จิ้มไปที่ ฝาแก้วนะคะ แล้วก็นำถวายได้เลย ส่วนน้ำที่ถวายพระแล้วนะคะ พอลามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เอาไปกรวดน้ำที่ต้นไม้ได้เลยนะคะ ขอบุญนี้นะจงถึงแก่นะเทวดา ที่ดูแลรักษาบ้านเลขที่หรือคอนโดเลขที่ ก็กรวดน้ำให้เทวดาไปเลยนะ ยิ่งจะทำให้บุญตรงนี้ค่ะ เพิ่มพูนแล้วก็เชื่อมในเรื่องของพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วเรามาเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะ การเงินก็คือหมายถึงกระเป๋าสตางค์นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ถ้าใช้กระเป๋าสตางค์ก็ควรจะเป็น สีม่วงนะคะ บางท่านบอกว่าไม่ชอบสีม่วงเลย บางท่านบอกว่าเพิ่งซื้อกระเป๋ามาใหม่ ไม่ใช่สีม่วงใช้ได้ไหมนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ถ้าชาวลัคนาราศีธนูจำเป็นจะต้องใช้สีม่วงนะ ก็ให้หา เป็นการ์ดรูปดอกไม้ก็ได้ค่ะนะคะจะเป็นดอกไม้จะเป็นอัญมณีอะไรก็ได้จะเป็นอเมทิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาพที่เป็นสีม่วงนะคะตัดเท่าซะกับขนาดบัตรประชาชนนะคะหรือเป็นกระดาษสีม่วงเลยก็ได้ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ถือว่าเป็นเรื่องของการเสริมกับอีกเรื่องนึงค่ะง่ายที่สุดเลยถ้าหาไม่ได้ก็ธนบัตรใบละ500เป็นธนบัตรสีม่วงนะคะนี่ในกรณีที่เสริมธนบัตรลงไปในกระเป๋าสตางค์นั้นน่ะในธนบัตร500จะต้องไม่มีติดเลข0เลยนะคะซึ่งสมมุติเป็นหมวดกไก่9กไก่1 2 3 4 5 6 7นะคะตรงนี้จะต้องไม่มีเลข0เลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะให้นำมาใส่เป็นเงินขวัญถุงแทนก็ได้ค่ะแทนสีม่วงแทนกระเป๋าสตางค์สีม่วงได้ด้วยเช่นกันนะคะและเรื่องโชคลาภของชาวราศีธนูนะคะก็จะใช้เป็นหินสีฟ้านะคะเอาความมารีนก็ได้ หรือจะเป็นซิทินเป็นพลอยเนื้ออ่อนสีฟ้าก็ได้ค่ะ นะคะจะช่วยเสริมเรื่องของโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูนะคะเช่นกันค่ะโชคลาภนั้นน่ะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเงินนะคะเงินก้อนใหญ่แต่ยังหมายถึงเรื่องของลาภยศสรรเสริญตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะการมีโชคลาภถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาโดยไม่คาดฝันอยู่เสมอๆเช่นกันนะคะส่วนเรื่องความรักของชาวราศีธนูล่ะคะถ้าชาวราศีธนูอยากเสริมเรื่องของความรัก ก็นะคะหาหินหรืออัญมณีที่เป็นสีเขียวจะเป็นมรกตก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นหินนะคะก็เป็น Green Aventurine ก็ได้นะคะแล้วก็ Green Aventurine เนี่ยเป็นหินสีเขียวยังนำพาให้คุณพบเรื่องความโชคดีอีกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีธนูนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินโชคลาภหรือความรักนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีแต่ความโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะในเดือนมกราคม 2567 นี้นะคะสวัสดีค่ะ